สวัสดีค่ะกลับพบกันอีก กลับพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ All and Mom เว <laughs> อยู่ตั้งแต่รีวิวไม่เป็นนะจนรีวิวเป็นแล้วเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ All and Mom Toy Review ของเรานะคะก็จะมารีวิวในเรื่องของอะไรที่มันกำลังฮิตๆอะไรปังๆนะคะคุณแม่ต้องใช้คุณลูกต้องใช้นะคะติดต่อแม่มาได้เลยนะสำหรับวันนี้พี่เอารู้ไหมเราจะรีวิวอะไร รู้ไหมคะ
หนูไม่ได้ชื่อกันหนูชื่อกอริลลา
หนูชื่อกอริลล่ารู้ไหมคะกอริลล่า วันนี้มาดูเลย 1 2 3ปิ้ง อะไรอะพี่อ
กินน้ำ
<laughs> บอกน้ำกินน้ำ <laughs> ไม่ใช่ พี่อาสีไหน
อ๋อหนูรู้แล้วอันนี้คืออะไร
อะไรคะ
จะเอาน้ำเปิดเข้าไปแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปแล้วมันจะมี
<laughs> อันนี้คือหลอดใหญ่ไปเลยไม่ใช่เนี่ยเห็นไหมเกิดความสับสนแล้วเห็นไหมมันทำคล้ายๆกันเกินไม่ใช่ เดี๋ยว
ออกซิเจน
สับสน สับสนก็ไปหมดแล้ว
น้ำ
น้ำใช่เดี๋ยวนะกูนะกูจินตนาการมาก่อนลูกมาเดี๋ยวแม่ต้องรีบเฉลยก่อนอันนี้มันคือกระบอกปัสสาวะนะคะไม่ใช่กระบอกน้ำไม่ใช่ถังออกซิเจนอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะกระบอกฉี่พกพาหรือกระบอกปัสสาวะพกพา
หนูนี้
เอาไปนอนนี้โอเคอันนี้ก็คือของผู้หญิงนะคะส่วนอันนี้ก็ของผู้ชาย
นี่เปิดแล้ว
ต้องมาเท้าความก่อนว่าทำไมวันนี้แม่จูนเอาตัวนี้มาแนะนำนะคะเพราะว่าเกิดปัญหากับครอบครัวก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาน้องปวดฉี่ในรถเนี่ยเราจอดรถไม่ได้ทางด่วนอยู่กรุงเทพเงี้ยเราจะทำยังไงเมื่อก่อนก็ให้น้องฉี่ข้างทางซึ่งมันรู้ไหมมาคิดตอนหลังมันอันตรายมากบางทีแบบข้างหลังไม่เห็นเราอ่ะสามารถอัดก๊อปปี้กับท้ายรถเราได้แล้วเด็กฉี่อยู่ข้างทางสามารถกระเด็นไปไหนก็ได้ก็ไม่รู้ใช่ไหมหรือว่า ฉี่ในรถเคยฉี่ในรถถุงพลาสติกรถโยก หกจากถุงพลาสติกเลอะเทอะอีกและอีกอย่างหนึ่งตัวเองวันนั้นน่ะแม่เห็นคลิปแม่ก็เลยนึกถึงสินค้าตัวนี้เลยที่ว่าน้องปวดฉี่อ่ะแล้วที่คุณแม่เขาเอาน้องปัสสาวะในน้ำในกระป๋องน้ำอัดลมอ่ะ ใช่ไหมไม่ได้อะไรหรอกพัวบาจู่น้อง มันอันตรายนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะมาแนะนำว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้มันมีขายมันน่ารักด้วยแล้วก็แต่ก็ต้องแยกน้องให้ดีนะไม่ใช่ว่าน้องฉี่แล้วแล้วไม่ได้ไปทิ้งแล้วน้องเอามากินนะคุณแม่ต้องคอยดูให้ดีนะ <laughs> อันนี้เนี่ยเห็นไหมกำลังพอดีปากเลยใช่ไหมลูกใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม <laughs> ไม่ได้นะต้องบอกคุณแม่หรือพี่เลี้ยงให้เก็บความสะอาดให้ดีนะคะแล้วก็เก็บไว้ในรถเลยมันใช้ได้จริงๆมาเรามาดูอุปกรณ์อะไรกันมาอุปกรณ์อันนี้นะคะงวงช้างก็คือของผู้ชายมันก็จะแบบมีสายหิ้วนะคะวิธีของเขาก็คือมีที่เปิดตรงนี้นะคะเปิดขึ้นมาแล้วก็เราไม่ได้หยาบคายนะก็คือใส่ไปที่ ของผู้ชายเลยของน้องเลยนะคะเขาก็จะลงตรงนี้เลยไม่หกปากมันกว้างไม่กระเด็นแล้วก็ไม่หกนะคะเขาทำมาพอดี นะคะทำยังไงลูกเอาไงต่อทำไงต่อ ฮะ มือแหย่ไม่ได้ อ่ะส่วนผู้หญิงนี่ใช้ไงคะพี่ออดูสิ อ๋อ นี่หมุนรูของผู้หญิงต้องหมุนอันนี้ก่อนนะคะไม่ใช่ว่าเป็นนั่งร้านเลงแค่ตรงอันนี้ไม่ใช่ <laughs> ยิ่งกว่าเดิมไม่ใช่นะลูกนะหนูต้องเอาอันนี้ออกก่อนใช่ไหมคะ เอาออกปุ๊บมันก็จะเป็นพอดีนี่แหละเดี๋ยวบอกเราไม่ทะลึ่งนะคะมันก็จะเป็นพอดีของน้องๆก็สามารถนั่งเลยแล้วมันก็จะไหลเข้าไปอยู่ในนี้เหมือนของผู้ชายเหมือนกันนะคะของน้องๆก็จะไหลมาอยู่ในนี้แกะเลยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ เปิด
อ๋อแต่อันนี้จะเป็นวิธีให้แม่ทำละมันก็เราก็จะเอาไปล้างนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ความไม่แห้งแล้วเก็บใส่รถใหม่เหมือนเดิมอย่างนี้
ด้วย
ถ้วยแก้วทำไงต่อทำไงต่อ
พอเสร็จแล้วเอามันเทอันนี้เอาไว้ปิด มันจะได้
น้ำไม่ไหลออกมาใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าแค่ปัสสาวะแล้วก็ทิ้งปกตินะเราต้องบางทีฉี่ของน้องปัสสาวะของน้องเนี่ยเราสามารถเช็คดูได้นะคะว่าของน้องๆถ้ามีสีเข้มมากผิดปกติเหมือนสีชาเข้มๆเนี่ยกลิ่นแรงอะไรเงี้ยก็อาจจะติดเชื้อทางเดินปัสสาวะก็ได้นะคะหรือว่าถ้ามีเลือดปนนี้นะคะมันต้องคิดเลยหาหมอเลยเพราะว่ามันผิดปกติผิดวิสัยของปัสสาวะของเด็กเพราะฉะนั้นการเก็บฉี่เนี่ยไม่ใช่ว่าฉี่แล้วก็ทิ้งเลยคุณแม่ก็ แอบดูของเขานิดนึงอะไรเงี้ยเราก็จะได้ดูสังเกตของเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะว่าน้องสามารถใช้ได้ทั้งวันหรือเปล่านี่นะลองดูนะ อุ้ยอ๋อค่อยๆไหลค่อยๆไหล <laughs> ค่อยๆไหลค่อยๆไหลอ๋อมันจะไม่กระชอกนี่ อุ้ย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 ทำอะไรอ่ะทำอะไร ก็คือนี่เต็มแล้วนี่นะคะเต็มแล้วน้ำขวดนี้มีปริมาณทั้งหมด500มิลลิลิตรแสดงว่าลูกน้อยน้องๆเนี่ยสามารถฉี่ได้ถึง250มิลลิลิตรเลยนะคะก็ประมาณเกือบครึ่งวันเลยนะเอาง่ายๆว่ามันก็เพียงพอต่อครั้งหนึ่งอะครั้งหนึ่งของน้องๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวไปเทก่อนเดี๋ยวหนูเททำน้ำหกแน่เลยควรจะมีนะคะแล้วก็อยากจะฝากนะคะซื้อที่ไหนซื้อที่ร้านขายของเด็ก ไม่ไหวแล้วไม่ไหวมีต้องมีพกไว้พกเอาไว้พกเอาไว้โอเคโอเคให้น้องให้น้องบ๊ายบายวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่จะแจกนะคะสำหรับโถฉี่ปัสสาวะเมื่อกี้นะคะเอาเป็นว่าพี่ๆนะคะเม้นมาเลยนะคะใต้ EP นี้ว่าลูกใครนะคะที่มีวีรกรรมการฉี่ได้ฮาแล้วก็ตลกนะคะเม้นมาเลยถูกใจแม่แม่แจกไปเลยค่ะเนี่ยเซตนี้เลยแม่ให้ใช้ทั้งพี่น้องเลยเม้นมานะแล้วเดี๋ยวมาดูผู้โชคดีกัน